มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ปวินแจ้งตำรวจญี่ปุ่นกังวลความปลอดภัย หลังเก็ตชินภัสร์จากรวมไทยสร้างชาติ ยืนถือป้ายตามหา จากกรณีที่ชินภัทร กิจเลิศสิริวัฒนาผู้สมัครสสของพรรครวมไทยสร้างชาติ และโฆษกกระทรวงอุตสาหกรรม ได้โพสต์ผ่านทาง Facebook ส่วนตัวเป็นภาพที่เจ้าตัวนั้นถือป้าย ตามหาปวิน คุณปวิน ชัชวาลพงษ์พันธ์นักวิชาการจากมหาวิทยาลัยเกียวโต และเป็นผู้ลี้ภัยทางการเมืองไทย พร้อมระบุข้อความว่า ผมมาดูงานที่โอซาก้าครับ เมื่อวันที่ 11 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมา ก่อนที่อาจารย์ปวินจะโพสต์ข้อความว่า ดิฉันตัดสินใจแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจญี่ปุ่นที่ดูแลดิฉัน ในกรณีที่มีนักการเมืองสอบตกจากไทยที่ถือป้ายตามหาดิฉันที่โอซาก้า ดิฉันไม่สนใจว่านี่คือมุกคือการแซะ หรือแค่ทำคอนเทนต์ แต่ดิฉันคิดว่าความปลอดภัยของดิฉันต้องมาก่อน หลังจากที่เคยถูกทำร้ายถึงในที่พักแล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจญี่ปุ่นไม่นิ่งนอนใจจะเดินทางมาพบดิฉันต้นสัปดาห์หน้าค่ะ ปวินระบุถึงเหตุผลที่แจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจญี่ปุ่นครั้งนี้ ได้ดำเนินการแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจญี่ปุ่น ในกรณีอย่างไรก็ตาม ก่อนหน้านี้ปวินเคยถูกชายบุกทำร้ายร่างกาย ขณะที่นอนหลับในห้องพักของตนที่เมืองเกียวโต ประเทศญี่ปุ่น เมื่อปี 2562 ซึ่งภายหลังมีการติดตามจับกุมชายชาวญี่ปุ่น ชื่อว่าทัตสึอิโกะ ซาโตะวัย 43 ปีได้เมื่อวันที่ 8 มิถุนายน 2565 ศาลเมืองเกียวโตมีคำพิพากษาลงโทษจำคุกเป็นระยะเวลา 20 เดือนตามความผิดข้อหา บุกรุกเคหสถานและทำร้ายร่างกาย อย่างไรก็ตามชายคนดังกล่าวยังให้การปฏิเสธว่า ใครเป็นผู้จ้างวานเนื่องจากกังวลความปลอดภัยของตนเอง ล่าสุด 15 ตุลาคม 2566 อาจารย์ปวินได้โพสต์เพิ่มอีกว่า ดิฉันจะพบกับตำรวจญี่ปุ่นสัปดาห์หน้าค่ะ แต่ว่าหลังจากนั้นเกตชินภัทรก็ออกมาโพสต์ตอบโต้กรณีดังกล่าว บอกว่าปวินเล่นบทเหยื่อและสร้างข่าวปลอมจนเคยตัวด้วย ปวินแจ้งตำรวจญี่ปุ่นกังวลความปลอดภัยหลังเกตชินภัทรจากรวมไทยสร้างชาติยืนถือป้ายตามหา ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ